คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสามีตีตรา ซึ่งขึ้นชื่อลือชาว่าทีมงานดูแลเอาใจใส่นักแสดงเป็นอย่างดี แอะส่วนผู้จัดก็ดูแลตัวเองไปนะคะแอน คุณผู้ชมคะทุกครั้งที่มากองนี้ ภาพที่เจ๊จะเห็นอยู่เสมอ ก็คือพระนางยังโป๊บและพลอย จะต้องมีเรื่องมาแซวกันตลอดเวลา และในวันนี้ทั้งคู่ก็ไม่ทำให้เจ๊ผิดหวัง
นี่ใส่ส้นสูงยังอ่ะ นี่ขนาดเสริมนะขายังสั้นอยู่เลย นี่ป๊อปเห็นไหมว่าขาเรายาว
เออขายาวแต่ใหญ่
ฮะ แก ยังไง
โอ้โห
อะไร
เอวหายไปไหนเอว เอวอยู่ป่ะ
มี
มีป่ะ
หาแฟนได้สวยๆอย่างนี้หรือเปล่า
ช่างเป็นอะไรที่แซ่บมาก ต่างก็งัดเอาจุดเด่นของฝ่ายตรงข้ามมาตอบโต้กันได้อย่างเมามัน แอะโป๊บคะพลอยคะ ใส่นวมกันเลยไหมคะน้อง คุณผู้ชมคะแม้ทั้งคู่จะเถียงกันแบบ
นี่ใส่ส้นสูงยังอ่ะ
ขายาวแต่ใหญ่
นี่ขนาดเสริมนะขายังสั้นอยู่เลย
หายไปไหนเอว
เอะชกกันเลยดีกว่า แต่นั่นก็เป็นการล้อเล่นกันระหว่างพี่น้อง เพราะเมื่อถึงยามถ่ายทำจริง ทั้งโป๊บและพลอย ต่างก็ทุ่มเทให้กับการทำงาน
พังเลยอ่ะ ถีบแรงเลยแบบรถพังเลยดินะนู่นนู่นพังดูหน่อยดูรถ เนี่ยถีบแล้วแบบ พังเลยคือแบบ เล่นเล่นจริงอ่ะ
ไม่นี่ไง
เอ๊ะ การทำงานน่ะใช่ แต่การถีบจักรยานซะจนพังถ่ายไม่ได้เนี่ย มันทำให้เจ๊สงสัยว่ามีอารมณ์แค้นส่วนตัวผสมด้วยไหมคะพลอย
ถีบจักรยานถีบจักรยานโซ่ยานยานตะแลงตะแลง
ถีบจริง พังจริง ซ่อมจริงนะครับ เราไปเก็บตกครับ